สวัสดีครับ วันนี้เซียนผ่องเนี่ยจะมาแนะนำการดูพระสมเด็จปกโพเจ็ดใบ เป็นพื้นฐานนะครับ เป็นพื้นฐาน ขั้นแรกก็ดูมิติพระครับ มิติพระ ดูมิติมีดูประพักดูอกฐาน ซุ้ม เส้นบังคับกรอบ มันเป็นพื้นฐาน เนื้อ เนื้อ อันนี้ดูเนื้อตาเปล่าก็ดูมวลสารเยอะครับ มิติ มิติเริ่มต้นก็ ข้างนอกตรงนี้จะสูง สูงกว่าข้าง ข้างใน ข้างในขอบกระจก มีขอบกระจกหนา หนา หนาคือตามฉบับของพระวัดระฆัง ขอบกระจกจะหนา การยุบตัวของ เป็นหวายผาซี่นะครับ ตรงเนี้ยข้างในข้างบนเนี่ย มีเส้นบังคับสองเส้น ข้อศอกยาว เส้นสองก็ยาวจดถึง ถึงฐาน ฐานสุดๆติไอโพเจ็ดใบมีการแตกรากผักชียุบย่นตามกาลเวลาพระองค์นี้มีลงรักมาแล้วครับนี่คือใบโพปกโพพิมพ์ใหญ่ หาดูได้ยากครับ ตั้งใจเพื่อจะให้มาศึกษาเซียนผ่อง ครับผม